สบายดีพี่น้องสบายดี FC บ่าวแพงเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาทำบุญกับป้าเม้าสาวแพงพี่น้องตอนนี้มาฮอดเซโนแล้ว
ยืนนั่งพี่ก็ได้บ่แพงสิได้เห็นเบิดทุกคนเนาะ
กำ
ภาพงามอีหลี
ลังสิกินข้าวพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเซโนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ปาดครั้งแรกที่มาไกลที่ได้ไปทำบุญไกลๆกำลังสั่ง ตำบักหุ่งพี่น้อง
สิมาแวะกินข้าวเช้าอยู่เซโน สบายดีเด้อ FC ทุกคนเนาะ
พากันไปทำบุญพี่น้อง ไปเที่ยวไปทำบุญ
สิไปทำบุญอยู่
ท่าแขก
ท่าแขกยังบ่เคยไป เห็นจักเถื่อเนาะบ่อนสิไปนี่ อีละ ตาเอ้ย สายทักทายสบายดีหน่อยเซ
ลาสบายดี
ลา อีลาสิไปไสมื้อนี้
ลืมแล้ว
<laughs> ไปทำบุญจ้ะลูก ลาไปทำบุญ
หากันฮอดเซโน่เดี๋ยวนี้แวะกินข้าวอยู่เซโน่
ตอนนี้กำลังสั่งอาหารเนาะบ่แพงบ่แพงจะซื้อหยังแน่เลย
บ่าวแพงซื้อปิ้งไก่2ปิ้งแล้วก็ตำบักหุ่งครกหนึ่งพี่น้อง
ให้บ่แพงอัน จ่ายค่าปิ้งเนาะคอยสิจ่ายค่าตำ
มีเงินแสนกีบพี่น้องบ่าวแพงมีเงินแสน แสน อันเซโนนี่ขึ้นชื่อลือเสียงเรื่องปิ้งไก่ได้พี่น้องถ้าผู้ใดมาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่นี่คือ บ่ได้มาเซโนเนาะ
แมน
เราต้องกินปิ้งไก่
ใส่ปิ้งไก่ต้องไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
แม่นไปเบิ่งปิ้งไก่เซโน
เฮาบ่ได้แวะหม่องอันนั้นเนาะบ่แพง อันนี้เฮาแวะหม่องห้านขายข้าวนำ
อันนี้ปิ้งเท่าใดก็ป้าเมาเพิ่น่มา
นี ใส่
ปิ้งละ50,000เนาะ เป็นเงินบาทเท่าใดเนาะเอื้อย
50,000 150นี่แหละ
150พี่น้อง
แม่น
ปิ้งละ150
อันน่ะปิ้ง60,000ปิ้งใหญ่นะ 60,000
และพี่น้องอัน เซโนนี่คือว่าอะไรพี่น้องขึ้นชื่อลือเสียงญ้อนปิ้งไก่เนาะบ่าวแพงเคยผ่านเทื่อหนึ่งพี่น้องขี่รถเมล์มาปิ้งไก่ปิ้งไก่จนสิแหย่ตา
หากเพิ่นยาอะไรได้เดียวนี่
อย่าแล้วคุมื้อนี้เป็นระเบียบเป็นโซน
เฮ็ดเป็นโซนเฮ็ดเป็นโซน
อยู่ฮูสิเป็นตลาดเนาะพี่น้อง
แม่นเรียบห้อยดี
รอเบิ่งรอ
โอ้ยเอิ้นว่าโซนอยู่ติบ่แพงก็เอิ้นผิดบ่จ๊ะ
เป็นโซนนะว่าจักโซนไผโซนมัน
เป็นโซนแต่ขายปิ้งไก่เนาะ
แม่
เอิ้นถือกอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์มาแน่เด้อ ป้าเมาก็บ่แพงเอิ้นว่าเป็นโซน ใครสั่งข้าวเปียกเนาะ น้องบูมบ่ โอ้น้องบูม
ตำบักหุ่งครกก็ได้
อ่ะ เฮาสิมาเบิ่งทั้งเฮาสั่ง
นี่คือแม่ค้า
แม่ค้า หมองหัน หมองว่างคุกเพิ่นก็อย่างค่ะ
ไปบุญบ่
โดยว่าสิไป ทำบุญบ่เคยไปจักเทื่อท่าแขก
อืมคือพระทักแหละ
แม่น มองสิไปบ่เคยเห็นแต่ว่าเคยวัดอันมองอัน มองคำที่เห็นพระตอนน่ะเคยไปเทื่อหนึ่งแต่ ข้าวเพิ่นเห็นพุ่นล่ะ นั่งรอก่อนแป๊บเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งรอกับเขาพี่น้องสิมีหยังแหน่เนาะรอเบิ่ง
นั่งรอก่อน โดย
มื้อนี้ก็สิไป
อ่ะ
ครั้งแรกของบ่าวแพงที่ได้ไปท่าแขกแล้วก็สิมาเฮ็ดบุญไกลๆเนาะพี่น้องรอเบิ่งรอชมเนาะว่าสิสวยงามส่ำใดบ่สิไปทั้งช่องบ่าวแพงกับช่องสาวแพงพี่น้อง
เนาะ แมน
มื้อนี้มากันสองช่องเนาะรอเบิ่ง
โดยป้าเมาสิผักกล้องไว้ก่อน
น้องตอนนี้กำลังสิกินข้าวเนาะ น้องแต่งป้าเม้าสาวแพงเคยเฒ่า น้องบูม
บ่มีลุงท้านั่นลุงท้ามาแจก
น้องบูมกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ my god เนาะ พากันกินข้าว
บ่ว่างแล้วก็มีบ่ไป
รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ไรบ่มาน่ะบ่เต็มนะไอ้ไรมาน่ะเต็ม
สิพากัน ไปทำบุญมื้อนี้
เต็มยังก็มีแต่ลุงไล่กับแม่กับเหือกับ แต่ยังหนักได้
พากันกินข้าวพี่น้อง
ตายหนักต้อง
กินข้าวอยู่อัน สามแยกเซโนพี่น้อง สามแยกเซโน ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกปล่อยๆลงมาแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง อากาศเย็นๆทางนี้ทางอัน มื้อนี้ก็ครั้งแรกของบ่าวแพงเนาะสิได้มาทำบุญ อยู่ท่าแขกบ่เคยไปจักเทื่อครั้งแรกคือกันบ่สาวแพง สาวแพงก็ครั้งแรก
อยู่ในนี่ครั้งแรกเบิดมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเบิด เคยไปแต่อัน ทางประเทศไทยพี่น้องทางประเทศไทยบ่าวแพงไปหลายแหละแต่ว่าทางบ้านเจ้าของนี่บ่เคยไปไกลจักเทื่อ
ตื่นแล้ว เกิดมันเยี่ยมเยอะ
บัด แซ่บบ่ป้าเม้า
สบายดี แซ่บอีหลีแซ่บ
อืม
แตกคักๆนะ
กินก๋วยเตี๋ยวห่อนเขากับบรรยากาศ
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องก็มารอลุงท้าพาม่วนเนาะบัดนี้ มันมารอลุงท้าพาม่วน
อิ่มแล้วบ่กินข้าวอิ่มแล้วบ่อีหลา เอาเว้าก่อนเว้าก่อน อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้วกินข้าวกับหยัง
แล้ว
เอาหันหน้าไปใส่กล่อง กินข้าวกับปิ้งไก่
อีหลาสิไปใส่จักลืมแล้ว
ลืมไว้เถอะล่ะ
กินข้าวกับปิ้งไก่
โอ้ยแขนเด็ดจะขาด
น้องบูมก็เอาน้องบอสพี่น้อง
อ้าว
บับบับบับ
คนหล่อเหอกันเอ้ย
บับ
หยอกกล้องอีก
บัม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  บัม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 
เอาอีหล่ะถือเอาของอีหล่ะ
รอลุงท้าพาม่วนอยู่ห้านปิ้งไก่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเซโนเนาะ อ๋อ ฝนก็ตกปรอยๆพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวแล้วก็พากัน
ว้าว
อาหาร
แซ่บบ่ทหาร
แซวบ่าวทหาร
นึกว่าเห็นหยังเขานึกว่าเซลไหม
บ่มาเห็นบ่าวทหารเต็มเลย
เขาเห็นไหมเดิงเดิงไปเขานึกว่าเซลไหม
แถวบ่าวทหารพี่น้องเต็มโหลด
เอาเลย
อันไหนเห็นยังมาดิ
กันบ่ เรียกว่าเรียกว่า
แอดโหลดแอดโหลด
เวียงบ่เวียงบ่ฮะ โอ้ยพี่น้องอยากไปเวียงเด้
โคตรรักคนได้เป็น
เวียงบ่เวียงบ่
เออนั่นนี่รถสองแถวเด็กแม่นอีได้อีได้
เพิ่น
ได้โดยสารอีนี้
คนบ่มีพี่น้องเพิ่นหาคนไปเวียง
เจ้ากว่า ได้
<laughs>
โอ้ คักคักเนาะ
บ่ได้ไป บ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไป เวียงบ่ เวียงบ่ คัก เรื่องฮาๆ ก็เกิดขึ้นพี่น้องบาดนี้ รถทัวร์บ่มีคน บ่มีผู้โดยสาร เพิ่นหาผู้โดยสารไปเวียงพี่น้อง เวียงบ่ เวียงบ่
ถ้าอยากมาเที่ยวเซโนนี่นะ บ่เวียงมา
เดี๋ยวว่าแล่นหยัง
เขาเจ้าอะ รถสองแถวเขาแล่น เวียงออก
พี่น้อง ไปเวียงจันทน์บ่พี่น้อง นำเอื้อยแหนมก็มี
ไป ไปเปลี่ยนลูกยาง ไปเปลี่ยนยางก่อน
รอลุงท้าพาม่วนกันพี่น้อง
เปลี่ยนทั้งหมด ไปนำกันหรือเปล่า
โธ่พี่น้อง สิเดินทางฝนก็ตกยุบยับยุบยับ
ชุ่มชื่นที่สุดเลย
ชุ่มชื่นป้าเม้าอะ มาเด้อ FC บ่าวแพงเบิดสุคนก็มาทำบุญนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปฮอดบ่าวแพงสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิสวยงามส่ำใด ครั้งแรก ครั้งแรกของบ่าวแพงคือกันพี่น้องเอ้ย สิได้ไปทำบุญ นี่พี่น้อง พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ หลังจากนี้ก็สิเดินทางต่อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดี สบายดี มื้อนี้ก็อิ่มบุญพี่น้อง สิไปทำบุญเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน